ฝนตกห้ำใบตองว่านาเคยดำเป็นนาหวาน ใส่แต่สารเคมีเข้าบ่หอมล้อมบ่ตั้งหวังทาง แล้วจ้างแต่กันเอ้ย บ่มีความสัมพันธ์บ่มีหวานบ่มีเว้าเอาแห้งกันไปลงแขกผิดแปลกหลายนอแต่กี้บ่คือเข้าแต่เก่าหลัง เห็นแต่ไทยเฮือนอื่น ฟ้าวมาลึงตึงตั้งโตก็ฟังนำเขา สังคมเฮาก็เลยเป็นโดดเพิงกันบ่มีใด น้ำใจคนเลยหายแห้งคือหน้าแสงน้ำแห้งเดิน คิดแต่งอเอิ่นเงินหวังแต่เงินเป็นพระเจ้าหวังแต่เงินเป็นที่ตั้งเมาน้ำแบ่ง แข่งแต่กันเอ้ย คันถึงยามลงนาเพิ่นกระทำนาสิ่งจ้างเขาไถ แล้วไปวาน เกิดเป็นต้นนาแดงคือฟานน้ำบ่ขังมีแต่หญ้าเฮ็ดนาสิ่งใส่แต่ปุ๋ย ปุ๋ยกับปุ๋ยเคมีไปเส้นเขาเฮาเป็นหนี้ ใส่แล้วเขียวงามดีสารตกข้างบ่คิดเบิง ละครึ่งหนึ่งเขามันกิน ละครึ่งหนึ่งลงสู่พื้นขี้ดินดานเอ้หวานแต่ปุ๋ยเอ้ย พอเป็นต้นมาแน่แมลงกิน มุนอุยปุ๋ยก็ต้องเพิ่งสารเคมีฆ่าแมลงถึงปูแม้แต่ปลาอยู่ในน้ำ สารเคมีมันตกค้างสะสมกันเป็นกรดด่างกินข้าวเมาข้าวห้างถึงข้าวเหนียวปั้นจำพวกเขาหม่ำตั้งแต่สาร เฮ็ดให้คนเจ็บป่วย เป็นอาเหิมเด้อเติมเตอจึงเฝ้าแล่นไปโรงหมอ งอมาทำหน้าดำอย่าฟังนำแต่เงินแบ่ง ออกแห้งไถลงแห้งปั้นคันแท้นะเอาน้ำแส่ พากันเฮ็ดเอาแน่ ปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใส่เข่างูควายเจ้าเลี้ยงแน่เด้อ คันเจ้าเลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำ คันเจ้าเลี้ยงควายดำใต้ลางเฮายังมีขี้ปุ๋ยอินทรีย์ยังมีค่า เฮ็ดหน้าดำเป็นเฮ็ดน้อยแต่ผลได้ แต่แม่นดีว่าเด้นอ โอ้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 ยนั่นละนะ นั่นละนะ